โอ้ย កូនប្រសា ថាត្រូវចិត្តឪណា ថាកូនប្រសាឪក៏ឬ
สวัสดีครับ FC นันทวันภาพยนตร์ FC ช่องนักพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่ง นันทวันภาพยนตร์นะครับ ที่บ้านไทยเจริญ ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ คือก่อนหน้านี้ที่ผมไลฟ์สดแล้วก็หยุดไป ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับ สัญญาณเน็ตผมไม่ดีนะครับ ผมก็เลยหยุดไปเลย สัญญาณเน็ต ไลฟ์ไปอยู่ดีๆ ก็หมุนติ้วๆ ครับ ใช้ไม่ได้ ผมก็เลยออกมา ก็เลยถ่ายเป็นคลิปเนาะ ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็อัพให้ดูนะครับ อัพให้ดูให้ชมกัน ภาพก็จะได้โอเคกว่านะครับ เพราะไลฟ์สดก็อย่างที่บอกว่าถ้าสัญญาณเน็ตไม่มี ภาพก็จะลางๆ ทั้งภาพทั้งเสียงไม่ได้คุณภาพอะครับ ถ้าเราบันทึกคลิปเราก็โอเค ความคมชัดมันก็จะอยู่ที่มือถือ ที่โทรศัพท์ที่เราใช้นะครับ มันก็จะไม่เกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตละ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เลยต้องเป็นถ่ายคลิปให้ชมกันกับบรรยากาศแดดร้อนๆ ในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ อันนี้จอ 18 เมตรนะครับ 18 เมตร พิกัดก็อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เข้ามาใหม่ ก็บ้านไทยเจริญ ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งวันนี้ยูทูบเบอร์เดินทางมาไกลมากครับ ร่วม 200 กิโลนะครับ เติมน้ำมันไปเยอะนะครับ ร่วม 200 กิโล ก็มันจะออกทางอำเภอโนนดินแดง อำเภอที่ไปติดตะเข็บของอีกจังหวัดหนึ่ง ติดทางสระแก้วนะครับ สระแก้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิด สระแก้วหรือปราจีน ก็ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ ก็มันก็ออกเขตแดนปะคำก็เป็นอำเภอที่ติดตะเข็บเขตแดนอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าไกลนะครับ ก็ถือว่าใกล้ เพราะปกติโซนบุรีรัมย์นะครับ ก็จะอยู่แถวๆ ห้วยลาดซะส่วนใหญ่เนาะ ห้วยลาด กระสัง ประโคนชัย อย่างเงี้ยครับ แต่นี่มานางรองเลยนะครับ นางรองแล้วก็จะออกโนนดินแดงนะครับ ออกโนนดินแดงเลย จะไปเสิงสาง ไปโคราช ก็ไอ้นั่นแหละครับ ก็ให้ชมบรรยากาศการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้นะ เพราะว่ามันร้อน ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ก็ลั่น หน่วยยักษ์เขียวนะครับ หน่วยใหญ่เนาะ D955 นะครับ D955 เป็นงานแก้บนนะครับ เป็นงานแก้บน รู้สึกว่าเจ้านี้เขาเคยจ้างรวมหน่วยมานะครับ ตอนที่เขาจ้างมาวันนี้ครับ ก็ไม่ธรรมดาเลยที่จ้างนันทวันรวมหน่วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ รถผมจะจอดอยู่ด้านหลังจอนู่นเพราะ GPS พาผมมาทางโน้นนะครับ ไม่ได้พามาด้านหน้าเลย ดีไม่พาผมลงคลอง ตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ ลงเบสไปแล้วนะครับ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกำลังลงนะครับ ตรงมุมท้ายรถสีเขียวยักษ์เขียวนะครับ ส่วนด้าน ขวามือของท่านผู้ชมอันนั้นก็คือ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็24ดอกนะครับ24ดอกข้างละ24ดอกรวม2ข้างก็48ดอกนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นที่ฉายที่ เป็นแท่นตรงเครื่องฉายนะครับ ตรงที่จะฉายหนังเนาะ เป็นปลัมครับปลัม ตรงนี้แต่ว่าทางทีมงานจัดการทางด้านนู้นก่อน ติดตั้งเบสยังไม่เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเบสก็จะติดตั้งเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง ถ้าเสียงกลางเสร็จก็ เกือบสมบูรณ์แล้ว หรือสมบูรณ์ก็ว่าได้นะครับ วันนี้เผื่อ FC เข้ามาทีหลังยังไม่ทราบว่าพิกัดอยู่ตรงไหน พิกัดก็อยู่บ้านไทยเจริญนะครับ ไทยเจริญ ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช่วงนี้ก็ให้ชมการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ การติดตั้งอุปกรณ์กับทีมนันทวันภาพยนตร์ครับ หนังกลางแปลงที่มีคุณภาพ แถบภาคอีสานใต้นะครับ แถบภาคอีสานใต้ ถ้าใครแถบภาคอีสานใต้เนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักนันทวันถือว่ายังไงดีครับ ถือว่าก็น่าจะเชยเนาะ เพราะว่า เด็กๆตัวกระจิ๋วดิวถ้าบอกว่านันทวันเขาก็จะรู้จักนะครับ เพราะว่านันทวันเขาก็จะมี ประสบการณ์หรือว่าเป็นบริการหนังกลางแปลงที่ยืนหยัดมายาวนานถึง 40 ปีเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเลยนะครับ อุ๊ย <laughs> ก็คือความจริงนะครับเนาะ เพราะว่านันทวันก็อยู่มา 40 กว่าปีแล้วนะครับ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ทีมบริหารงานณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเฮียเล้งนะครับเฮียเล้งดีเจสบะนะครับที่บริหารงานนันทวันภาพยนตร์นะครับนันทวันภาพยนตร์ก็จะมี 2 หน่วยนะครับ ก็คือหน่วยนี้แหละครับหน่วยยักษ์เขียวนะครับ หน่วย D955 นะครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวหน่วยนี้ก็จะเป็นดีเจรุดดีเจรุดนะครับ หรือเขาเรียกดีเจบองรุดนะครับ เป็นผู้จัดการดูแลหน่วยนี้เนาะแล้วก็เป็นดีเจช่วงแรก ระหว่างรอดีเจซาบะหรือเฮียเล้งเจ้าของนันทวันภาพยนตร์มานะครับ ก็จะเปิดเพลงเปิดอะไรรอช่วงที่ดีเจซาบะมาถึงหน้างานนะครับ ส่วนอีกหน่วยหนึ่งก็จะเป็นนันทวันภาพยนตร์หน่วย10 ล้อนะครับ หน่วย D955 นะครับ D559 นะครับโทษทีหน่วย D559 นะครับ หน่วยนั้นก็จะมีดีเจนุเป็นผู้จัดการ แล้วก็เป็นดีเจประจำหน่วย ระหว่างรอดีเจสบะเดินทางมานะครับ แล้วก็จะมีช่างหวาน ช่างหวานเนี่ยเป็นช่างประจำหน่วยของนันทวันภาพยนตร์มายาวนานแล้วนะครับ ช่างหวานก็จะประจำอยู่ที่หน่วย D559 นะครับ ประจำอยู่ที่หน่วยนั้นนะครับ แต่ถ้าหน่วยนี้มีเหตุฉุกเฉิน ช่างหวานก็จะเดินทางมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าให้นะครับในบางกรณีนะครับ ก็ไม่ใช่ทุกกรณีนะครับ เพราะว่าในบางกรณีทางทีมงานก็มีความสามารถอยู่แล้วที่จะแก้ไขแก้ปัญหาเกี่ยวกับยกตัวอย่างเรื่องตู้มีปัญหาเรื่องเบสมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีช่างรุดมีป่าปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็คอยดูแลอยู่นะครับ ก็เราก็จะแบ่งงานกันทำนะครับ ครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปติดตั้งอุปกรณ์บ้านไทยเจริญตำบลไทยเจริญอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องนักพัฒน์ชาแนลขอบคุณทุกท่านเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่รับชมช่องนักพัฒน์ชาแนลครับ